เจ็ด วัน บีทำจริง เห็นผลจริง สวัสดีค่ะ บี Twenty One S-twist นะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ตอนนี้อาจกำลังประสบปัญหาแขนย้วยอยู่หรือเปล่าคะ แล้วก็ทำให้การใส่เสื้อผ้านะมันไม่สวย ไป search อินเทอร์เน็ตนะคะทำตามมาก็หลายคลิปแล้ว ลองเล่นตามมาก็เป็นเดือนละ แต่ก็ยังไม่ลดสักที เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละคลิปมันยังมีความเชื่อที่ผิดๆอยู่นะคะ หรือมีความจริงที่บอกไม่หมดค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าทำไมเราถึงมีปัญหาแขนย้วยหย่อนยานนะคะ มันมาจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะ ข้อแรกเลยก็คือกล้ามเนื้อของตัวหลังแขนเนี่ยที่เรียกเป็นกล้ามเนื้อ Triceps เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะคะ มันมีน้อย มันไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องไปทำการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อกันนะคะ ส่วนที่สองก็คือมาจาก เรามีไขมันเยอะนะคะ ซึ่งไขมันเยอะเนี่ยเวลาเรา สังเกตดูเนี่ยเนื้อมันจะไม่แน่นมันจะไม่แน่นนะคะ มันจะเหลวๆนุ่มนิ่ม แล้วเวลาเราสั่นแขนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันกระเพื่อมนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเกิดจากการที่เราแบบทานอาหารเข้าไปนะคะ แล้วก็มีไขมันสะสมนะคะ ถ้าเราต้องการจะกำจัดเนี่ยเราก็ต้องทำการทำการ burn ทำการ cardio นะคะ เพื่อจะลดไขมัน ซึ่งหลายๆคลิปเนี่ยถ้าบอกอุ้ยเราจะลดไขมันเฉพาะต้นแขนอย่างเดียวอะไรเงี้ย อันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ เราไม่สามารถลดไขมันเฉพาะจุดได้ เวลาเราจะลดเนี่ยเราก็ต้องลดทั้งตัวเลยนะคะ ก็คือต้องทำ cardio burn เอานะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่มีไขมันเยอะเนี่ยก็ต้องทำในส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สาเหตุที่สามนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือเกิดจากเรื่องของผิวหนังที่มันเหี่ยวย่น ซึ่งเคสนี้นะคะจะเกิดกับเพื่อนๆที่ตอนแรกเนี่ยมีน้ำหนักตัวมากนะคะ แล้วก็ทำการลดน้ำหนักเร็วลงเร็วเลยทำ cardio อย่างหนักลงเร็วเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทนด้วย ผิวหนังเนี่ยที่มันเคยเต่งตึงนะคะ มันก็เลยหย่อนคล้อยนะคะ ย้อยออกมานะคะ ทีเนี้ยใครที่น้ำหนักตัวมากแล้วลงเร็วเนี่ยแล้วเกิดปัญหานี้มากๆนะคะ คือแบบย้อยมากๆเนี่ย อันนี้บีแนะนำพบแพทย์ผ่าตัดดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ยังไม่ขนาดนั้นยังไม่ย้อยขนาดนั้น อันนี้ก็สามารถแก้ได้ด้วยการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึง แล้วก็อดทนนะคะ ค่อยๆสร้างกันไปอาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงค่ะ แต่ว่าก่อนจะเริ่มนะคะ บีแนะนำไม่ว่าจะเข้าโปรแกรมอะไรก็ตามแต่เนี่ยก่อนเริ่มเราควรจะต้องมีการบันทึกผลวัดผลนะคะ ก่อนและหลังแล้วก็จดบันทึกการเล่นของแต่ละวันไว้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าการทำบันทึกจะทำให้เราเหมือนกลับมาดูได้ว่าเอ๊ะเราเล่นไปแล้วเจ็ดวันเราลดลงขนาดไหน หรือว่าเราทำอะไรผิดไหมเราควรจะต้องปรับอะไรหรือเปล่านะคะ ซึ่ง บีก็จะแนะนำวิธีการวัดนะคะ วิธีแรกเนี่ยก็คือการวัดไขมันนะคะ ซึ่งการวัดไขมันเนี่ยในสากลเลยที่ใช้กันก็คืออาจจะใช้เป็นตัวนี่ก็ได้นะคะคาลิปเปอร์ตัวนี้นะคะ ใช้หนีบแล้ววัดไขมันนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ว่าถ้าแบบเป็นพลาสติกแบบนี้ค่ะ ราคาถูกๆ มันจะกิ๊กก๊อกมากเลยอันนี้บีไม่ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไปฟิตเนสอยู่แล้วไปยืมใช้ของฟิตเนสก็ได้หรือ แต่ว่าของตัวคาลิเปอร์เนี่ยมันจะมี concern นิดนึงเวลาเราถ้าเราไม่มีคนไม่มีเพื่อนช่วยวัดให้อะค่ะแล้วเราหนีบเองเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ถนัดอะไรเงี้ยค่ะก็จะใช้เป็นอุปกรณ์ตัวอื่นก็ได้นะคะก็คือตัวสายวัดนี่ตัวนี้นะคะซึ่งก็น่าจะมีกันก็วัดง่ายๆวัดต้นแขนเอาไว้นะคะแต่ถ้าสายวัดก็ไม่มีจริงๆนะคะอยู่หอไม่มีสายวัดด้วยก็เป็นวิธีง่ายๆก็ได้นะคะก็คือเป็นการ ดูเหมือนที่เวลาเพื่อนๆแกล้งกันนะคะมาเขี่ยเขี่ยดูสิว่า เราเนี่ยแขนย้วยขนาดไหนดูว่าการกระเพื่อมของมันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปเก็บไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะเราจะได้มีเปรียบเทียบก่อนและหลังนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราจดค่าเริ่มต้นไว้แล้วเรามาลองเล่นกันเลยค่ะ บีก็เลยจะมีแนะนำสามท่าที่เล่นแล้วโดน Triceps เน้นๆเลยนะคะมาแนะนำนะคะซึ่งเป็นท่าที่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วย เออเพื่อนๆอาจจะดูเออมันก็จะมีหลายๆคลิปนะคะที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ซึ่งการที่มีอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีข้อดีนะคะมันเป็นการเพิ่ม load นะคะทำให้เราใช้ระยะเวลาในการออกกำลังกายเนี่ยน้อยลงอย่างบางทีเราเห็นว่าหลายๆคลิปเนี่ยไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะสามารถลดได้เหมือนกันแต่ถ้าไปสังเกตดูให้ดีนะคะเขาเล่นวันหนึ่งหลายรอบเลยนะคะบางทีเล่นแบบวันละ สามสี่ รอบเช้ากลางวันเย็นถึงจะเห็นผลจริงๆนะคะซึ่งการใช้อุปกรณ์เนี่ยก็จะช่วยย่นระยะเวลาตรงนี้แล้วก็ทำให้ใช้เวลาน้อยลงนะคะเออจริงๆแล้วอุปกรณ์เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะใครจะมีดัมเบลก็ใช้ดัมเบลใครจะใช้ขวดน้ำแทนดัมเบลอะไรก็ว่ากันไปได้หมดเลยแต่ว่าของ บี บี มียาง บี ก็จะแนะนำท่าที่ใช้ยางนะคะ มาดูกันค่ะท่าที่หนึ่งนะคะคือท่า Triceps push up นะคะ ท่านี้นะคะก็ล็อก หัวไหล่ล็อกข้อศอกเอาไว้นะคะ แล้วก็ค่อยออกแรงเหยียดนะคะแล้วก็ต้านไว้ค่อยๆต้านไว้นะคะที่เราต้องต้านไว้เพราะว่าไม่งั้นเรามักจะเผลอเป็นการเหวี่ยงแขนแทนนะคะแล้วมันจะทำให้ไม่โดนกล้ามเนื้อนะคะ ท่านี้ก็ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะต่อเซตนะคะพักหนึ่งนาทีนะคะแล้วก็ทำทั้งหมดสามเซตค่ะ ท่าที่สองนะคะคือท่า Triceps Overhead Extension นะคะ ท่านี้ก็ล็อกข้อศอกล็อกหัวไหล่ไว้นะคะแล้วก็บล็อกหลังเอาไว้เหยียดแขนออกไปแล้วก็ต้านไว้เหยียดแขนออกไปนะคะแล้วก็ต้านไว้นะคะ ต้องคอยระวังอย่างเดียวว่าอย่าไปเผลอเหวี่ยงนะคะเดี๋ยวจะไม่โดนกล้ามเนื้อเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยค่ะว่ามันตึงๆที่หลังแขนนะคะ ท่านี้ก็ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตเหมือนกันนะคะแล้วก็ทำทั้งหมดสามเซตค่ะ แล้วก็ท่าที่สามคือ Triceps kickback ค่ะ เราก็ทำเป็นทีละข้างก่อนนะคะ คอนเซปต์เดียวกันนะคะก็คือเหยียดแขนออกไปตึงๆนะคะแล้วก็ค่อยๆต้านไว้ระวังอย่าเหวี่ยงแขนนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยค่ะว่ามันโดนที่หลังแขนจริงๆนะคะ ท่านี้ก็ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ เพื่อนๆนะคะทำต่อเนื่องนะคะให้ครบ เจ็ด วันเห็นผลแน่นอนค่ะ เพราะบีลองแล้วนะคะ โดยที่บีไม่ได้ทำ cardio หนักนะคะ ก็คือมีการวิ่งนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีต่อวันนะคะ เป็นอันนี้เป็นปกติ routine อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทานอาหารปกติ ซึ่งผลเนี่ยที่ได้ก็จะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ ก็ถ้าใครอยากเห็นผลดีขึ้น เห็นผลเร็วขึ้นนะคะ ก็ต้องมีการ cardio ไปด้วย แล้วก็ควบคุมอาหารไปด้วยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยลองกลับไปทำตามแล้วได้ผลยังไงอ่ะก็อย่าลืมทักนะคะ หรือว่า inbox เข้ามาคุยกับบีได้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ